ครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การวาดรถกันนะครับ วันนี้นะ จะเริ่มขึ้นตัวโครงรถนะครับ มาคุยเรื่องหลักการวาดรถก่อนนะครับ คาแล้วกันนะครับ รถนะครับ การวาดรถเนี่ยจะต้องวาด กล่อง2ใบนะครับ เราต้องวาดกล่องให้เป็นก่อนนะ เหมือนที่เราซ้อมไปแล้วนะครับ ก็ต้องวาดกล่องซ้อนกัน2ใบนะครับ ชึบ ชึบ ต้องขึ้นรูปร่างแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้กล่อง เบอร์1นะครับ อันนี้กล่องเบอร์2นะครับ นั้นเนี่ย ถ้าเราจะวาดรถอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือพยายามจำลองรูปแบบกล่องนะครับ เบอร์1กับเบอร์2มาให้ดูนะครับ โครงเส้นของรถหลักๆนะครับ อันนั้นเนี่ยถ้าเราทำ โมเดลสำหรับฝึกวาดรถนะครับ ก็จะทำให้เราวาดได้ทุกมุมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า รถมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องเบอร์1กับเบอร์2นะครับ ก็สามารถสร้างรูปแบบ นะครับ สร้างรูปแบบการวางตัวรถได้หลากหลายนะครับ อันนี้กล่องเบอร์1นะครับ นี่นะครับ อันนี้กล่องเบอร์2มุมไหนอีกครับ มุมนี้แล้ว มุมนี้แล้วนะครับ ก็ <coughs> ถ้ามุมนี้ล่ะนะครับ เมื่อเราเข้าใจว่ามันเป็นกล่อง2ใบนะครับ วางเทิร์นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเบอร์1นะครับอันนี้กล่องเบอร์2นะครับ อีกสักนิดนึงถ้าด้านท้ายรถล่ะ ด้านท้ายรถนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจเรื่องกล่องเบอร์1กับเบอร์2นะครับ <coughs> เราก็จะเข้าใจโครงสร้างของรถนะครับได้อย่าง สมบูรณ์นะครับทีนี้เราลองใช้ปากกามาตัดเส้นให้เห็นว่าถ้ามันเป็นโครงรถ นะครับเดี๋ยวขอใช้ปากกาสีนะครับ เอาสีแดงแล้วกัน เขียวแล้วกันนะครับ ก็ สมมุติว่าคันนี้นะ คันนี้ เราก็จะเริ่มจากการ ตัดโครงกระจกหน้ารถก่อน เห็นไหมฮะพอเราตัดโครงกระจกหน้ารถปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เห็นไหม ชุบนะครับ หน้ารถนะครับก็สโลปลงนิดนึงนะครับ เริ่มมองเป็นรถแล้วเนาะ มีกระจังนะครับกระจังหน้ารถนะครับ มีไฟหน้านะครับ มีป้ายทะเบียนนะครับ มีล้อรถ มีกระจกข้างนะครับ กระจกมองข้าง ดูเป็นรถ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีประตูข้างรถมือจับนะครับ จากนั้นก็ใส่ล้อรถครับล้อรถเนี่ยให้ใส่เป็น วงรีนะ คล้ายๆเมล็ดข้าวนะครับ จากนั้นก็ ความหนาล้อรถ ได้แล้วครับรถ1คันนะครับ ก็ ง่ายมากเลยนะครับถ้าเราขึ้นโครงรถเป็นนะครับพี่กิตขอใส่เงานะครับ รถเนี่ย ต้องมีเงาสักหน่อยนะครับถึงจะดูดีนะครับ โอเคนะครับไปดูมุมอื่นบ้างนะครับ ไปดูมุมอื่นบ้าง คันนี้บ้างนะครับ คันนี้ เริ่มจาก จัดการกับโครงกระจกหน้ารถก่อนนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เคาะหน้าจอให้พี่กิตด้วยนะ โอเคนะครับ มีเรื่องของ กระจกข้างนะครับ กระจังหน้ารถนะครับอันนี้น่าจะเป็น รถไฟฟ้าละ หน้าตาน่ารักหน่อยนะครับ มีป้ายทะเบียน มีโครงล้อรถ เรียกว่าซุ้มนะครับซุ้ม นี่นะฮะ แป๊บเดียวเป็นรถแล้วนะครับ มีโจก มีมือจับ นะครับ ใส่ล้อรถนะครับ ใส่ล้อรถ ใส่เงาครับเช็ดเงา โอเคนะครับ ไปดู คันที่3นะครับคันที่3เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ คันที่3นะครับในมุมมองนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าพี่กิตเริ่มจากกระจกหน้า กระจกด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็หลังคาใช่ไหมหลังคา กระโปรงรถด้านหน้านะครับลงมาถึงกระจัง หน้ารถครับ จากนั้นก็จะเป็น ป้ายทะเบียน ซุ้มล้อหน้านะครับ ซุ้มล้อหลัง นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นล้อรถละนะครับ นะครับหลักการก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถขึ้นโครงรถได้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมเช็คเงานะครับ คันสุดท้ายนะครับเป็นท้ายรถเป็นท้ายรถ ท้ายรถเป็นยังไงนะครับ ท้ายรถ อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอาสี โครงกระจกนะครับมือจับ ล้อรถ ก็ได้รถด้านหลังนะครับ ก็เก็บเงานะครับอันนี้เป็นการขึ้นรถจากกล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบ นะครับอันนี้ก็ จะเป็น นี่นะครับ